ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ สุดสะพรึง ขนลุก เปิดคำทำนายเกิดขึ้นจริงแล้ว หลวงปู่สังวาลย์เขมโกเตือนภัยพิบัติใหญ่ น้ำจะท่วมภาคใต้ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เปิดคำทำนายหลวงปู่สังวาลย์เขมโกเตือนภัยพิบัติใหญ่ของไทยคำทำนายเตือนภัยในเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลย์เขมโกที่น่าสะพรึงกลัว เหตุการณ์ที่ใครๆ ย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนายท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองกตบุญโยไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวาลย์เขมโกแห่งวัดทุ่งสามัคคีจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนองกตบุญโย เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ดังต่อไปนี้ หลวงปู่สังวาลย์พูดให้ฟังว่า สนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงจะเห็นภัยทั้งสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลยสนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี่ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้ว ไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านบอกเราหลวงพ่อสนอง ที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปโน่นเลยสระบุรี เขาใหญ่เลย จะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้ไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยไปดูสิ เดี๋ยวเราตาย วัดทุ่งก็เหมือนกับว่า หลวงพ่อเทาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อเทาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวาลย์อยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้วนี่นี้สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้วไม่ได้เลยหรือ พอไม่นานน้ำก็ท่วม ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึงศึกพระ กับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาตมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อนตาย ยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเรานะ มันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้ เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ปู่อินตาทิพย์ ร้อยสิบปี เตือนภัยพิบัติ เมื่องานพุทธพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล วัดถ้ำดาวเขาแก้วมวกเหล็กสระบุรี ร่วมทำพิธีเบิกเนตรพระประธานพรองค์ใหญ่ ในคำแจ้ง ได้มีบรรดาเกจิอาจารย์พระสงฆ์และบรรดาฤาษีจากทั่วประเทศมาชุมนุมกันที่วัดนี้ แห่งนี้เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเจอสนทนาถึงเรื่องราวต่างๆ กับผู้เฒ่าฆราวาสผู้อภิญญาตาทิพย์ บารมีแก่กล้าแห่งเขาตำแย อำเภอปากธงชัยเมืองโคราช อายุร้อยเจ็ดปี แต่ยังแข็งแรงอยู่มาก นามว่าปู่อินตาทิพย์ หลายๆคนอาจเคยได้ยินกิตติศัพท์ของปู่อินกันมาบ้าง เรื่องญาณอย่างรู้ว่ากว้างไกลชัดเจน รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าแม่นยำขนาดไหน ท่านเคยได้บวชร่วมธุดงค์ปฏิบัติธรรมร่วมกับหลวงปู่สวงสุรินทร์ เมื่อครั้งหนุ่มๆ ท่านสร้างวัดศาสนาวัตถุมาแล้วนับเป็นร้อยๆแห่ง บารมีท่านสูงไม่สูงไม่รู้ล่ะ แม้แต่ฤาษีหลายๆจนยังต้องกราบลาท่านผู้นี้ก่อนเดินทางกลับ เล่นเอาข้าพเจ้างงไปเหมือนกัน เพราะปกติไม่ค่อยเห็นฤาษีท่านจะไปไหว้ใครก่อนง่ายๆ อันนี้นอกเหนือขอบเขตที่ข้าพเจ้าจะยังรู้ได้ ท่านปู่อินนุ่งห่มผ้าขาว เมื่อสัมผัสเราด้วยสายตา จะเห็นว่าท่านจะมีลักษณะของผู้มีบารมี น่าเคารพยำเกรง แต่ดูมีเมตตาสูง ท่านนั่งงี้ตัวตรงเป๊ะ แล้วท่านจะไม่นั่งในที่ที่ไม่มีผ้าปูนั่งหรือพรมปูนั่งข้าไม่เตรียมไว้ให้ ท่านจะไม่ยอมนั่งเด็ดขาด ท่านจะยืนอยู่เฉยๆซะงั้น พระอาจารย์ถ้ำดาวแก้วเขาเหล็ก ท่านรู้กัน ท่านต้องสั่งให้ลูกศิษย์จัดเตรียมผ้าปูรองนั่ง ไว้ให้ปู่อินอีกที คือจะไม่ให้นั่งกับพื้นระดับเดียวกับฆราวาสทั่วไป โดยอาจเกรงว่าจะไม่เป็นมงคลกับผู้อื่นนั่นเอง ไม่ใช่ว่าท่านเย่อหยิ่งถือตัวแต่ประการใด ถ้านึกภาพไม่ออก ให้นึกถึงพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ จอมขมังเวทแห่งภาคใต้ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ไม่มีหนวด ผิวพรรณผ่องใสแบบผู้มีบารมีธรรม ปีนี้ ส สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านก็ หนึ่งร้อยแปด ปี ท่านได้เตือนว่าในอีก สาม ปี ภัยเศรษฐกิจโลกจะแย่มาก และซ้ำร้ายหนักในอีก ห้า ปี ที่ปู่เห็นคือภัยพิบัติจากธรรมชาติที่รุนแรงมาก โดยในประเทศไทย ภัยหนักที่ปู่เห็นชัดเจนคือน้ำท่วมแถบโซนจังหวัดภาคกลาง โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลโดยรอบ เป็นบริเวณกว้าง กินพื้นที่ติดต่อกันหลายจังหวัดหลายวัน หนักมากกว่าทุกครั้งที่ประเทศไทยเคยประสบมา อุทกภัยที่เกิดขึ้นจากทั้งน้ำทะเลหนุน น้ำป่าไหลหลากจากทั้งภาคเหนือมาสมทบแม่น้ำเอ่อท่วม ฝนตกติดต่อกันหลายวันแบบไม่มีที่ท่าว่าจะหยุดเมื่อไหร่ และระดับน้ำท่วมจะสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว จนอยู่กันไม่ได้หนีตายกันโอลหม่าน รถติดกันเป็นทางยาวทั่วทุกสาย ต้องหนีเพื่อเอาตัวรอดวุ่นวายไปหมด ที่เดือดร้อนมากคือจังหวัดที่ติดชายทะเล รวมทั้งจังหวัดที่ติดแม่น้ำสายใหญ่เช่น นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ปทุมธานี อยุธยา อ่างทอง และอื่นๆอีกมาก ผู้คนส่วนใหญ่จะหนีมาที่ภาคอีสาน เพราะเป็นที่ราบสูง น้ำท่วมไม่ถึง ท่านเตือนว่าถ้าจะหนี อย่าหนีออกมาที่เส้นมิตรภาพโคราชสระบุรี เพราะผู้คนส่วนใหญ่จะหนีมาที่เส้นนี้เป็นหลัก ให้เลี่ยงไปทางนครนายก หรือสระแก้วปราจีน จะพอเอาตัวรอดได้ ท่านเตือนว่าก่อนที่ช่วงเวลานั้นมาถึง ให้เตรียมเงินสดทองคำของมีค่าไว้ใช้ยามฉุกเฉิน และเก็บรักษาไว้ให้ดี เพราะยามนั้นเงินทองเป็นของหายาก คนก็เห็นแก่ตัวกันมาก โจรผู้ร้ายชุกชุม เพราะต่างเอาตัวรอดเช่นเดียวกัน แค่ท่านท่านทั้งหลายลองนึกดูเถิดว่า ถึงภาพน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ท่วมทั่วประเทศกว่า สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ เกินครึ่งประเทศ อยู่แค่ไม่กี่วัน ยังเดือดร้อนวุ่นวายเสียหายกันหนักขนาดไหน แล้วนี่ถ้ามันหนักกว่าปี ห้าหนึ่ง แล้วหลายวันกว่าจะเป็นไงหนอ ท่านปู่อินท่านถามพวกข้าพเจ้าไว้ให้คิดนิดหนึ่งว่า รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงได้เรียกปู่ว่าปู่อิน ถามแล้วท่านก็ยิ้ม ส่วนพวกข้าพเจ้าและเพื่อนต่างคนก็ต่างคิดกันไปต่างๆนานา ไม่มีใครพูดอะไรต่อ เอ ท่านเกี่ยวข้องอะไรกับพระอินทร์เขียวๆหรือเปล่า ว่าหลวงปู่อภิญญาสูงผู้มองเห็นอนาคตโลกท่านหนึ่งแถบสระบุรี ท่านเคยทำนายว่าในอนาคต แถบเขตจังหวัดลพบุรี สระบุรี โคราชชัยภูมิ เพชรบูรณ์จะเป็นพื้นที่เขตศาสนาพุทธศาสนาหลักของโลก และเป็นพื้นที่ที่มีญาณบารมีของพระอภิญญาหลวงปู่ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย ในอดีตมาประชุมชุมนุมฝึกสอน แนะนำการประพฤติปฏิบัติธรรมสมาธิกันเข้มข้นมากขึ้น ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระเทวดาคุ้มครองสาธุ